วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการทำ motion effect นะครับ หรือว่าเทคนิคในการทำให้ภาพเนี่ยมันดูมีการเคลื่อนไหวมี movement นะครับ ในโปรแกรม Photoshop จากภาพอย่างเงี้ย ให้มันกลายเป็นภาพอย่างเงี้ย สามารถทำได้ง่ายๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ photohackz นะครับสำหรับเทคนิคในการทำ motion effect นะครับ หรือว่าเทคนิคในการทำให้ภาพมันดูมี effect การเคลื่อนไหวมี movement เนี่ยนะครับ มันจะช่วยทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อนะครับ จากปกติที่เรามีภาพนิ่งๆ ดูน่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ย ถ้าใส่ movement ใส่ motion effect ให้กับมันนะครับ มันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูแล้วเออมันแปลกตามากยิ่งขึ้น แล้วมันทำได้ง่ายๆด้วยนะครับ ด้วยฟิลเตอร์ตัวเดียวใน Photoshop เอง เดี๋ยวเราเข้าไปใน Photoshop กันนะครับ เข้ามาใน Photoshop นะครับ อันนี้เป็นภาพที่เตรียมไว้ ถ้าใครอยากจะโหลดเพื่อที่จะทดลองทำตามไปพร้อมกับผม ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใน description ข้างล่างนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ ตัว Motion Effect หรือว่า Motion Blur เนี่ยนะครับ มันเป็นฟิลเตอร์ตัวหนึ่งใน Photoshop อยู่แล้ว ซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้มันใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ฟิลเตอร์ Blur แล้วก็ Motion Blur ถ้าเลือกตัว Motion Blur ขึ้นมานะครับ ตัว Motion Blur มันคือ effect ที่จะทำให้ภาพเบลอไปตามทิศทางที่เรากำหนด โดยเราสามารถเลือกทิศได้นะครับ จากตรงนี้เนี่ยเลือกทิศที่จะให้เกิดการเบลอได้นะครับ แล้วก็ขนาดของความเบลอเราก็ปรับที่ตัวสไลเดอร์ตรงนี้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ตัว motion blur เนี่ยนะครับ ผมกด cancel ไปก่อน เราจะต้องทำการแยกตัวแบบก็คือรถตัวนี้กับฉากหลังออกจากกันก่อน เนื่องจากว่าถ้าเราไม่แยกมันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันเบลอทั้งภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยก โดยการแยกก็คือการไดคัตนั่นเองนะครับ เครื่องมือที่จะใช้ไดคัตมันก็มีหลากหลายตัวมากๆเลย โดยตัวที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือตัว Pen Tool ตรงนี้นั่นเองนะครับ หรือว่า Hotkey P นะครับ เราคลิกค้างมาเราจะเจอกับคำว่า Pen Tool คลิกเลือกเข้ามา การใช้งานเครื่องมือ Pen Tool คือคลิกต่อจุดไปเรื่อยๆนะครับเราคลิกต่อจุดไปตามแบบที่เราต้องการจะไดคัต โดยการคลิกนี้เราจะต้องซูมเข้าไปเยอะๆนะครับ เมื่ออยู่ที่เครื่องมือ Pen Tool เนี่ย การที่จะซูมแบบเร็วๆนะครับ เราสามารถกด Option ค้างไว้แล้วก็ใช้ตัว Mouse Wheel นะครับ ซูมเข้าไปได้นะครับ คือ Mouse Wheel ซูมเข้าไป หรือนะครับ หรือเราสามารถกด Z ค้างไว้แล้วคลิกเมาส์ค้างเลื่อนไปทางขวาก็ได้นะครับ ถ้าเลื่อนไปทางขวาจะเป็นการซูมเข้า ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายจะเป็นการซูมออกเราจะต้องซูมเข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับ ลึกที่สุดคือให้ภาพมันแตกจนแทบจะเป็นพิกเซลเลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้การไดคัตเนี่ยมันดีมากเลยนะครับ หลังจากนั้นพอซูมเสร็จนะครับ ซูมเข้าไปอีกหน่อย เราก็ปล่อยมือมันก็ยังอยู่ที่ Pen Tool อยู่ เราก็คลิกต่อจุดนะครับ คลิกหนึ่งที แล้วก็ย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งที ต่อจุดไปตามขอบของภาพก็คือรถตามที่เราต้องการนะครับ โดยเมื่อซูมเยอะๆแล้วเนี่ย เราอยากจะเลื่อนภาพเนี่ย เราสามารถทำได้โดยกด Space Bar ค้างไว้นะครับ ถ้ากด Space Bar ค้างไว้เนี่ย ตัวเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือ แล้วเราก็คลิก เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ คลิกค้างเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วปล่อย Space Bar มันก็จะกลับมาที่เครื่องมือ Pen Tool แล้วก็ต่อจุดไปเรื่อยๆนะครับ การต่อจุดอย่างนี้จะทำให้ภาพมันถูกเลือกได้อย่างละเอียดมากๆนะครับ การต่อจุดไม่ยาก เราก็ต่อจุดเกาะไปตามขอบ ตรงนี้นี่ผมสปีดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โดยการต่อจุดเนี่ยนะครับ เราจะต้องต่อกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้น ถ้าเราต่อมาใกล้ๆจุดเริ่มต้นแล้วเราเอาตัว Pen Tool ไปวางไว้ที่จุดเริ่มต้นเนี่ย เราจะเห็นรูปปากกาแล้วก็มีเครื่องหมาย O นะครับ หรือว่าวงกลมเนี่ยเราคลิกออกมา อย่างนี้คือต่อกับจุดเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมซูมออกมานะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเร่งสปีดไปเนี่ย หลายๆคนอาจจะเห็นตรงนี้นะครับ มันเป็นส่วนดำๆนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเดาเหมือนกันนะครับ เดาว่าตรงไหนคือส่วนของรถนะครับ ตรงนี้เนี่ยดำๆพอเบลอไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เห็น แต่เราก็ต้องเลือกตัวรถให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดนะครับ รวมถึงนะครับในช่วงที่ผมใช้ Pen Tool เนี่ย ถ้าผมกดผิดนะครับ กดเลยเนี่ย ผมก็จะ undo โดยการกด Control หรือว่า Command Z เพื่อที่จะยกเลิกสเต็ปในการต่อจุดก่อนหน้าของผมนะครับ ตอนนี้เราต่อจุดเสร็จแล้วนะครับ ต่อกลับมาที่จุดเดิมเสร็จแล้ว เราก็จะทำ selection ให้กับมัน โดยเมื่อต่อจุดเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ Pen Tool ให้คลิกขวา แล้วก็เลือก Make Selection ตรงนี้นะครับ เลือก Make Selection ให้ตัว Feather Radius ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ แล้วกดโอเค เราก็จะได้ selection ที่รถของเราละ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ select เลือก select and mask นะครับ เลือก select and mask โดยเครื่องมือ select and mask เนี่ยนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ปรับแต่งปรับแก้ตัว selection โดยสีแดงๆที่เห็นเนี่ยคือส่วนที่มันถูก mask คือถูกบังไว้ ตัวรถจะเป็นสีๆคือส่วนที่เราถูกเลือกนะครับ เราก็มาปรับตัว global refinement อย่างเดียว เนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยมันไม่มีตัวเส้นผมเส้นขนอะไรที่ต้องปรับละเอียดนะครับ เราปรับแค่ smooth กับ feather ปรับขึ้นมาเป็นสักเจ็ดแล้วก็ตัว feather เป็นสัก ศูนย์จุดหก ก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่เนียนไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวพอมันเบลอร่วมกับตรงพื้นอื่นที่มันเป็นสีดำเนี่ยมันจะเนียนเอง แล้วเราลงมาดูที่ตรง output ตรงนี้นะครับ ให้คลิก drop down ตรงนี้แล้วเลือกเป็น new layer with layer mask นะครับ คือมันจะทำ layer mask ให้กับรถคันนี้โดยสร้างเป็น layer ใหม่ แล้วหลังจากนั้นเรากดโอเคนะครับ ตัวรถเห็นไหมครับ มันก็จะถูกไดคัทโดยมี layer mask อยู่ตรงนี้ ให้เราเปิดตาที่ layer background นะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยพอเลือก output to เนี่ยมันจะปิดตาตรงนี้ให้โดยอัตโนมัติเลย เราปิดตาก็คือเราไม่ยุ่งกับ layer รถของเราสักพักก่อน นะครับ แล้วให้มาคลิกเลือกที่ layer background ตรงนี้ เพื่อที่จะเบลอมันละ โดยเราไปปลดล็อกมันก่อนนะครับ คลิกปลดล็อกเพื่อที่จะให้เราทำงานกับ layer นี้ได้อย่างอิสระ โดยก่อนที่จะไปใช้ตัว motion blur ให้เปลี่ยนเป็น smart object ด้วยนะครับ การเปลี่ยนเป็น smart object ก็คือคลิกขวา ที่ตัว layer นั้นเลือก convert to smart object นะครับ มันจะได้ไปแก้ไขทีหลังได้นะครับนี่สัญลักษณ์ของ smart object หลังจากนั้นไปที่ filter นะครับ blur แล้วก็เลือก motion blur นะครับ motion blur ก็เบลอตาม motion หรือว่าทิศทางที่เราต้องการ อย่างรถเนี่ยมันวิ่งในแนว ซ้ายไปขวาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น angle ก็จะเป็นศูนย์ นะครับ ก็คือทิศจากซ้ายไปขวาแล้วเราก็ไปปรับ distance ก็คือความเบลอของมันว่าอยากจะให้เบลอมากเบลอน้อยขนาดไหน แล้วก็กดโอเค นะครับพอกดโอเคเสร็จเราจะเห็น Smart Filter ที่ชื่อว่า Motion Blur ขึ้นมา โดย Motion Blur ที่เกิดจาก Smart Filter เราสามารถกลับไปแก้ไขได้โดย ดับเบิลคลิกที่ชื่อมันนะครับ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าต่าง Motion Blur มาแก้ค่า แก้อะไร ถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจได้นะครับ กดโอเค ถ้าเปิดตาขึ้นมานะครับ เปิดตาที่เราปิดตาไว้เนี่ย เราก็จะได้ effect เบลอเกิดขึ้นกับรถแล้ว แต่ แต่มันเกิดความไม่เนียนขึ้นตรงไหน ตรงนี้เห็นไหมครับ เนื่องจากว่า layer ที่เราเบลอไปเนี่ยนะครับ ปิดตาไปก่อน คือ layer นี้มันมีรถอยู่ด้วยนะครับ มันมีรถอยู่ด้วย แล้วไอ้ตัวรถของมันเนี่ย เมื่อถูก effect motion blur มันก็จะเกินออกมาทำให้เมื่อซ้อนภาพไปแล้ว มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นไม่เนียนนะครับ เราจะมาแก้โดยการใช้ Clone Stamp Tool นะครับ แก้พวกนี้นะครับ ตัว Clone Stamp Tool อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกค้างเอาไว้เลือก Clone Stamp Tool หรือว่า Hotkey S นะครับ เลือก Clone Stamp Tool ขึ้นมา และ ให้เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ อยู่ด้านบนของ layer ศูนย์ตรงนี้นะครับ การสร้าง layer ใหม่ ถ้าเราไปคลิกที่ layer ไหน แล้วไปคลิก layer ใหม่เนี่ย มันจะเกิด layer ขึ้นด้านบนของ layer ที่เราคลิก เพราะฉะนั้นเราต้องคลิกที่ layer ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงสร้าง layer ใหม่ ไปเลือกที่ layer หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเลือกตัว Clone Stamp Tool หรือว่ากด Hotkey S ตรง Sample ตรงนี้ให้เลือกเป็น Current and Below เหตุผลที่เราต้องสร้าง layer ใหม่ แล้วก็เลือก Current and Below คือเราจะทำการโคลนตัวรถตรงนี้ โดยการโคลนจะอยู่บน layer ใหม่นะครับ จะไม่ทำให้ภาพดั้งเดิมหรือว่าภาพล่างของมันเนี่ยเสียหายนะครับ เป็นการ แก้ไขแบบไม่ทำลาย และหลังจากนั้นนะครับ เอาเมาส์มาวางไว้ที่ภาพนะครับ ตัว Clone Stamp Tool มีลักษณะการทำงานคือ Copy พื้นที่ข้างๆ แล้วเอามาแทนที่ โดยการ Copy ให้กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้ ตัวเมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นรูปเป้าอย่างเงี้ยนะครับ คลิกหนึ่งทีไปยังตำแหน่งที่เราจะเลือกเพื่อที่จะมาแทนที่ พอคลิกหนึ่งทีเสร็จตัว Photoshop มันจะจำแล้วว่าตรงนี้คือพื้นที่ที่เราเลือกนะ แล้วปล่อย หลังจากนั้นเอาเมาส์มาวางในพื้นที่ที่เราจะแทนที่ แล้วคลิกค้างไว้นะครับ พอคลิกค้างไว้หนึ่งที ตอนนี้ผมคลิกค้างไว้ผมยังไม่ลาก จะเห็นวงกลมกับกากบาทเกิดขึ้น วงกลมคือพื้นที่ที่จะถูกแทนที่ แล้วกากบาทคือพื้นที่ที่มันจะเอามาแทนที่ก็คือพื้นที่ที่เรากด Option หรือว่าเอาค้างไว้นั่นเอง แล้วเราก็ค่อยๆคลิกระบายนะครับ การคลิกเกินนะครับ คลิกไม่ดีกด Ctrl Command Z เราจะต้องเลือกพื้นที่ให้มันดีๆ และปรับขนาดของ brush ให้มันพอดี การปรับขนาดของ brush กด Ctrl Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวานะครับ เป็นการปรับขนาดของ brush แล้วก็ไปกด Option หรือเอาค้างไว้คลิกนะครับหนึ่งทีแล้วก็ระบาย เลือกพื้นที่ระบาย ไม่ต้องกังวลว่าตัวรถมันจะโดนด้วยเนื่องจากว่าตัวรถมันเป็น layer ที่อยู่ข้างบน แต่ layer ที่เราทำงานด้วยคือ layer ด้านล่าง ตัวรถมันบังอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปคลิกหนึ่งทีแล้วก็ระบายคือการคลิกค้างไว้นะครับ ไปเลือกพื้นที่ที่มันมีสีใกล้เคียงกัน คลิกหนึ่งที ถ้าคลิกพลาดเนี่ยให้กด Ctrl หรือว่า Command Z นะครับ มันจะเป็นการ undo แล้วก็คลิก คลิกไป คลิกระบายไปเนี่ยนะครับ คลิก undo ไปนะครับ เมื่อกี้กดพลาด ปรับขนาด brush ให้มันเล็กๆ step นี้เราต้องค่อนข้างจะระวังนะครับ แล้วก็ต้องค่อนข้างจะละเอียดพอสมควร ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ปรับขนาดให้มันใหญ่หน่อย แล้วผม sample พื้นที่ตรงนี้แล้วกัน คลิกหนึ่งทีแล้วก็มาทำให้มันตรงกัน แล้วก็ระบาย ระบายคือคลิกลากไว้นะครับ ตรงนี้คลิกเอามาแทนที่ตรงนี้ คลิก แทนที่ไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ดีกด Ctrl Command Z ผมจะคลิกบ่อยนะครับ ผมจะคลิกบ่อย ก็คือคลิกแล้วก็ ผมมักที่จะ sample บ่อยนะครับ คือกด Option หรือ Alt ค้างไว้แล้วก็ sample พื้นที่ข้างๆ แล้วก็คลิก ตรงนี้ต้องละเอียดนิดนึง คลิก ส่วนตรงนี้เราก็ sample พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บายเลยด้านล่างเกินเอาใหม่ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะ sample พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบาย ปรับขนาด brush เล็กๆ ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงครับ ดูเนียนมากขึ้นไหมครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าปิดตาไปเนี่ย รถมันก็จะมี เงาของรถนะครับ วิญญาณของรถโผล่ขึ้นมา ถ้าเราใช้ตัว Clone Stamp Tool แก้ไขเนี่ยมันก็จะเนียนมากยิ่งขึ้น ตัวรถมันก็จะดูมี movement มากยิ่งขึ้นแล้ว แต่แต่แต่ ความไม่เนียนอีกหนึ่งอย่างก็คืออะไรรู้ไหมครับ รถมันดูเคลื่อนไหว ฉากหลังดูเคลื่อนไหว แต่รถทำไมมันดูหยุดนิ่งอ่ะ เนื่องจากว่าตัวล้อมันดูไม่หมุนใช่ไหมครับ เราก็ไปทำให้ล้อมันดูหมุน โดยการทำให้ล้อมันดูหมุนเนี่ย ไปที่ Filter Blur แล้วก็ Radial Blur ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปใช้ตัว Radial Blur เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำ selection เพื่อเลือกส่วนที่จะให้มันเบลอก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำ selection เนี่ย รถมันก็จะเบลอทั้งภาพเลยนะครับ โดย selection ที่เราจะเลือกก็คือการเลือกตรงล้อนี้นะครับ เราจะใช้ตัว elliptical marquee tool ตรงนี้นะครับ หรือว่ากด hotkey M ก็ได้ มันเป็นการทำ selection แบบวงกลมนะครับ แล้วให้เอาเมาส์ไปวางนะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับ คลิกค้างไว้หนึ่งทีก่อน แล้วก็กด Option หรือว่า Alt ร่วมกับ Shift นะครับ มันจะเป็นการทำให้ selection เนี่ยมันเกิดจาก center หรือว่าเกิดจากศูนย์กลางนั่นเอง และถ้าอยากจะปรับตำแหน่งนะครับ ย้ายตัว selection ตรงนี้ เนื่องจากว่ามันไม่ตรงเนี่ย ให้เรากด Option กับ Shift ค้างไว้ร่วมกับคลิกค้างไว้ด้วยนะครับ ให้กด Space Bar เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ อาจจะท่ายากหน่อย กด Space Bar แล้วก็ ปรับตำแหน่งได้ ถ้าเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมือ แล้วเราไปที่ Filter นะครับ Blur Radial Blur ตรงนี้เลือก Radial Blur ไป ตัว Radial Blur เนี่ยมันจะเป็น effect ที่จะทำให้ภาพมันเบลอแบบมีลักษณะเป็น effect spin คือการหมุนหรือว่าแบบซูมก็คือแบบพุ่งออกจากจุดศูนย์กลางเราเลือก spin นะครับ แล้วเราก็ปรับ amount คือความเบลอได้ ปรับไปสัก สามสิบห้า เสร็จแล้วกดโอเค เห็นไหมครับ ตัวล้อเนี่ยมันก็จะดูเบลอละ กด Control Command D เพื่อที่จะ deselect นะครับ แล้วเราไปที่ล้อหลังบ้างนะครับ ซูมไปที่ล้อหลังก็กด Z ค้างไว้แล้วก็คลิกซูมเข้ามาปล่อย Z แล้วก็ไปเลือก Elliptical Marquee Tool อีกครั้งนะครับ คลิกไปที่กึ่งกลางของล้อ คลิกหนึ่งทีค้างไว้กด Option Shift หรือว่า Alt Shift แล้วก็เลือกล้อนะครับ ถ้าอยากจะปรับตำแหน่งก็ให้กด Space Bar ร่วมด้วยนะครับ ปรับแล้วก็ปล่อยมือนะครับ หลังจากนั้นไปที่ Filter Blur แล้วก็เลือก Blur นะครับ แล้วก็เลือก Radial Blur ตรงนี้ แล้วก็กดโอเคให้ค่า Blur มันเท่ากัน อ่ะ ซูมออกมานะครับ กด Control Command D เพื่อที่จะ Deselect เห็นไหมครับ ตอนนี้ดูเนียนละ ตัวล้อรถมันดูหมุนละ ทำให้รถตัวนี้มันดูมีการเคลื่อนไหวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะสนใจว่าทำไมผมไม่เปลี่ยน layer นี้ ให้เป็น Smart Object ผมลองแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ พอเปลี่ยนเป็น Smart Object แล้วมันไม่เบลออย่างที่คิด จะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ คลิกขวาเปลี่ยนเป็น Smart Object แล้วถ้าผมอยากจะลองเบลอตรงนี้เนี่ยทำ selection ตรงนี้ แล้วผมไปที่ Filter Blur Radial Blur นะครับ แล้วก็เอาเบลอเยอะๆเลยกดโอเค effect เบลอเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะเบลอแบบ center การเบลอมันอยู่ที่อื่นอ่ะมันไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ย center การเบลอมันไม่จากศูนย์กลางอ่ะผมลองมาแล้วหลายรอบแล้ว ก็เลยใช้ตัว Smart Object ไม่ได้นะครับ ต้องทำแบบธรรมดานั่นเองนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันก็จะเป็นการฝัง effect ลงไปในภาพเลย อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำให้ภาพมันดูมี motion นะครับ ดูมีการเคลื่อนไหว ซึ่งช่วยให้ภาพเนี่ยมันดูน่าสนใจ ดูไม่น่าเบื่อนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานกันดู ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิควันนี้นะครับ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ photohack ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ